Mass kill.
สวดเอา อย่าได้พูดอะไรเลยไอ้สัตว์ มึงฆ่าเพื่อนกูมึงฆ่าพิธีกรกูมึงฆ่าพิธีกรกู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มานั่งนี้เลยมานั่งนี้เลย เร็วเร็วเร็ว มันหายไปในตัววะ เร็วเร็วมานี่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  เร็วเร็วดิเฮ้ย
มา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 
เร็ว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  มานี่เลยมานี่มานี่ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับรายการ Masskillshot นะครับ อืมคุณเจมอธิบายหน่อยครับว่า Masskillshot มันคือรายการอะไร
มันเป็นรายการที่แม่งไร้สาระครับ ถ้าคุณเก่งจริงตรงนี้ครับ
ไก่ มึงได้อะไรเนี่ย เอา
ตายครับ
ตาย เอาให้มันเป็นงานเป็นการดีวะ
นี่คือการประกาศสงครามนะครับมันเป็นการประกาศสงครามอย่างหนึ่งนะครับ
มันเป็นรายการที่สอนทริคดีๆในการเล่น พี บี นะครับ
ก็ถ้าคุณ ที่นี้ไปใช้ครับคิวเด็กจะตายแน่ครับโดยเฉพาะเดนนะครับ
ถ้าคุณถ้าคุณถ้าคุณดูรายการนี้รู้เรื่องแล้วคุณจะคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องนะครับ
อัดไปที่ที่หนึ่งครับ
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูขอไปเนี่ย
อิงกูที่ไหนวะ
เจอละเจอละ แหมตายเลย เห็นปะถ้าคุณดูรายการนี้รู้เรื่องแล้วคุณจะคุยกับตัวเองไม่รู้เรื่องดูเดี๋ยวมีเปิดปืนกากๆอย่างนั้นเลยเนี่ย เฮ้ยช่วงนี้เป็นช่วงอะไรดีวะ ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงอะไรวะช่วงช่วง running shot ใช่ปะ
เออ
running shot อะวิ่งหนีกระสุนเนี่ย
เลยค่าครับไปเป็นช่วงไล่ยิง
ไล่ฆ่าไล่ฆ่ามัน เรียกไล่ฆ่าไก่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 
เดี๋ยวกูก็ไล่ฆ่าหรอก
ไล่ฆ่ากูเลย เนี่ยเนี่ยกูยิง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 แอะตายไอ้สัตว์ ต้องงานกูใช้ทริคดีๆใช่ไหมเนี่ยทริคที่หนึ่งครับการใช้
มันเป็นการรัดคนอื่นนะครับ
ฮะทริค
ถ้าเกิดเขายิงยิงอยู่นะครับเราไป ยิงแม่งเลยครับเราใกล้ อยู่ครับ
ทริค
เป็นการรัดที่ดีอย่างหนึ่งครับ
เอ่อทริคที่ดีนะครับในการเล่น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับก็คือเข้าไปที่ใกล้ๆนะครับ ไอ้ถ้าไปที่ใกล้ๆนี่ก็คือกาดแม่งเลยครับเนี่ยกาดแล้วแม่งเอ้า what the fuck
เขาเขาอักนะเว้ยสู้เฮียไงเขา
อาร์คอาร์ค อาร์คกาลีน่าแน่จริงมึงซื้อเลยเอาแล้วมึงจะปาระเบิดใส่ตัวเองทำไมวะเนี่ย คือรายการเราจะมีแค่สามช่วงเท่านั้นนะสามช่วงสี่ช่วงมันแล้วแต่อารมณ์เอาอย่าเพิ่งยิงดีมาเป็นไก่กูก่อน
ก็ได้ได้ได้
จะมีเสียงคนหนึ่งนะครับมีเสียงคนร่วงครับ
อ่ะ ทริคดีๆในการเล่นเอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับก็คือเข้าไปใกล้ๆนะครับถ้าถ้าจะเอาแบบทริคของผมนะครับเข้าไปใกล้ๆนะครับอันมันหายไปไหนแล้ววะเอาเฮ้ยหาย
ตายครับ
เอาหายไปไหนวะในการเล่น เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะครับเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเนี่ยเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กาดอย่างนี้นะครับตัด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 โอเคอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอยู่ไกลๆนะครับเออเดี๋ยวขอปรับเสียงกัน โอเคมาแล้วเสียงมาแล้วโอเคถ้าอยู่ไกลๆแล้วก็ยิงอย่างเงี้ยเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง เนี่ยครับแต่ระดมยิงนี้นะครับมึงจะแย่งกูยิงทำไมวะ
เนี่ยครับมันเป็นการล้าคนอื่นนะครับที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับ
มันไม่มีสาระเลย
แม่งพวกยิงอยู่ผมไปแย่งมันนะครับ
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมนี่กูจะบินเป็นไปเลยเนี่ย
ปืนกูจะได้ไม่พังครับเพราะผมไม่ได้ปืนครับ
โอเคเราจะมาเป็นแบบดีๆเลยเอาแบบมีสาระเลยมา เนี่ยแล้วระยะไกลๆแล้วเล็งอย่างนี้นะครับเล็งอย่างนี้ครับแล้วค่อยๆยิงค่อยๆคลิกเป็นจังหวะตึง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 อย่างนี้นะครับนะครับก็จะได้แต้มแบบนี้นะครับว้าวเอาล่ะพบกันช่วงต่อไปช่วงอะไรวะเจม
อะไรวะนี่หนีกระสุนนะครับ
วิ่งหนีกระสุนเนี่ยนี่นี่คือช่วงวิ่งหนีกระสุน
เพราะเราได้คิวของเยอะแล้วครับ เราไม่อยากเสียคิวเพิ่มครับ
อ๋อโอเคนั้นนั่นต่อไปเรื่องช่วงนี้คือช่วงที่ดีๆในการ
กูอยู่บนหัวมึงเย็ด
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่วงฟอร์ดโลด้านะครับซึ่ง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 อะไรดีวะซึ่งซึ่งโอ้ยกูจะพูดแต่ซึ่งทำไมวะเนี่ย
ซึ่งกูว่างครับ
โอ้ย กูว่าเฮ้ยมันยิงจากไหนวะพูดไง headshot ไปกูฟุกกันเนี่ยที่กูได้ headshot กูฟุกแน่เลย ปืนกูหมดอายุยังเฮ้ยใครวะ ใครยิงวะ แตกแน่ เออฝัดช่วงฝัดโลด้ามันเป็นช่วงในการเล่นปืนลูกซองนะครับ ซึ่งคุณเจมกับคุณโฟมนะครับเขาจะมาแนะนำวิธีใช้ปืนลูกซองนะครับซึ่งคุณโฟมเขาจะเซียนกว่าคุณเจมนะครับช่วงนี้ คุณคุณโฟมคุณอยู่ไหนครับ ไม่ตอบแม่งยิงแซ่ เนี่ยยิงแม่งอย่างเงี้ย โอเคไม่มีไม่มี
แม่งพวกแย่งคิวกูหมดเลยสัตว์
ไม่มีใครตอบไม่มีใครตอบคุณกูตอบแทนก็ได้ว่าวิธีใช้ลูกซองนะครับอ่ะ
อะไร ฮะ
วิธีใช้ปืนลูกซองให้ดีนะครับวิธีใช้ปืนลูกซองแบบนี้ครับคือต้องไปอย่างข้างๆเว้นระยะไว้สักประมาณนี้แล้วก็ยิงครับอ๋อแล้วกูก็ตายครับ ให้มันจริงจังเลยดิเฮ้ย อ้าวหายไปไหนวะอ๋อเจอแล้ว สับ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  วิธีปืนลูกซองที่ดีครับต้องทำอย่างนี้ครับไปใกล้ๆประมาณเอ้าแย่งคิวอีกแล้วมึงเข้าใจให้มันเป็นการเป็นการหน่อยดิ อ่าเติมศูนย์สอง อ่ะ เจมเจมนะเจมเนี่ยเว้นระยะประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นถ้ามันวิ่งมานี้ก็จัดการแม่ง เนี่ยประมาณเนี้ย โอ้ยวิ่งมานี้ ประมาณเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยทำไมกูยิงไม่โดนเลยวะว่าต้องขวักไอ้กูยืนอยู่ข้างไม่เห็นวะ ถ้ามันวิ่งมาจังๆหน้าอย่างเงี้ยเราก็ซัดแม่งอะไรอย่างเงี้ยปุ้งวิ่งมาที่เจมเจมวิ่งมาจังๆหน้าดิ เนี่ยวิ่งมาอย่างเงี้ย ซัดแม่งอย่างเงี้ยซัดแม่งอย่างเงี้ยซัดแม่งอย่างเงี้ยไปเลยครับถ้าวิ่งมาตรงๆเงี้ยอ่าวิ่งมาตรงปุ๊บวิ่งอย่างเงี้ยเลยแล้ววิ่งมาซิกแซกซิกแซกซิกแซกอ่ะเจมมาเป็นไก่หน่อยดิ วิ่งซิกแซกดิเจมวิ่งซิกแซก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  มันอยู่ข้างหลังอ่ะ อย่างเงี้ยซิกแซกซิกแซกเอาบ่อยซิกแซกไอ้ครับ ไม่มีความร่วมมือกันเลยอ่ะ ให้กูแพ้มอยู่คนเดียว เนี่ยวิ่งซิกแซกเงี้ยครับเอาวิ่งเงี้ยซิกแซกไหนซิกแซกซิกแซกเออซิกแซกซิกแซกเนี่ยวิ่งประมาณเนี้ยเว้นระยะประมาณเนี้ยพอแค่เนี้ย เออนี่คือช่วงคลิปของคลิปแรกของ channel ครับคือต้องเอา เออต้องเอาคลิปแบบเบื้องต้นเลยเบื้องต้น เบื้องต้นในการเล่น พี บี นะ แล้วเราจะสอนไปเรื่อยจนระดับขั้นเทพ professional เลยนะครับ อืมอยู่ไหนวะ นี่กูฟุกอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
พวกมันแย่งกูอีกแหละ
เดี๋ยวกูจะบั๊กให้ดู
บั๊กไม่ได้แล้ว
บั๊กได้เลยบั๊กตรงประตูบั๊กตรงประตู
แก้บั๊กแล้ว
มันบักที่ไหนเลย เขาเรียกว่าเกรียนเว้ย
เกลียนเนี่ยเกลียนเนี่ย เอาละครับพบกับกับช่วงต่อไปครับชบกับพ่อยพบกับช่วงเกรียนช็อต อืมกว่าจะชวนคุณเจมมาได้เนี่ยโคตรนานเลย ซึ่งตอนนี้คุณเจมก็ไม่อยู่ในช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงอ้อยแหลกแหลกแหลกกายไดเวอร์กาก ช่วงนี้เป็นช่วงลำมวยครับแอะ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  จะโยนระเบิดมาทำไมอย่าโยนของมาสุ่มสี่สุ่มห้าดิ กูลำมวยอยู่มึงเห็นไหม ลำมวยลำมวย แอะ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  อ๋อเออช่วงนี้เข้ากับช่วงเกียนช็อตแตกนะครับ เออมาดิโดดลงมาดิ โดดมาโดดมา โดดมาอยู่ไหนวะ มึงกระโดดลงมาดิ ไอ้โฟมกระโดดลงมาหน่อยดิ บึ้มเกิดเป็นโกโก้คลันนี่ยับยับมึงจะไอทำไม ตกใจหมดเลย ว้าเมนใครแตกวะเนี่ย ลุย อะไรวะ ยับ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  ยับยับยับ
Double kill.
ไอ้เจมมันไปขี้นะครับต้องรอมันหน่อย รู้ไหมกูมันเป็นพวก
Helmet protection.
อะไรก็ไม่รู้โอ้ หนีแยบแอะตาย หืม สับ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 มึงชักหรือบ่อยวะนะ อืม เปิดแล้ว มึงจะกระโดดหนีทำไมวะนะ หายไปเลยโอ้แหลกโอ้ค้าง หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยบักไม่บัก หายไปไหนแล้ววะ นี่ไงปลาทิ้งเล่นนะ เจอแล้วอยู่เฉยๆกูคามหน่อยเด เฮ้ยจอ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 ยับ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  ไม่โดนเลยวันนะ เต็มเต็มหมัด ร้องปักเลย ยับ ยับ ยับยับ ทำนาเคิร์มกัน อ้าระเบิด อ้าว มันเคลิ้มมึงจะทำไงได้